นี่ก็เป็นอาณาจักรบริเวณแห่งโคกหนองนาคุณป้าพิศเด้อครับเด้อ นี่ครับ ทางเข้าเพิ่นก็เป็นทางน้อยๆ ดอกครับ ทางบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าเข้าได้สองช่องทางครับ เข้าได้ทางนี้ แล้วก็เลยไปอีกจัก 300-400 เมตรครับ ก็เป็นเส้นทางเข้าโคกหนองนาเพิ่นอีกเส้นทางหนึ่งครับ เพิ่นก็เฮ็ดวนไปหากัน จะลดกัน เข้าทางพุ้นก็ได้ เข้าทางพี้ก็ได้ครับผม นี่ครับ อาณาจักรบริเวณโคกหนองนาเพิ่นกะบรรยากาศยามแล้งครับพี่น้อง ก็อาจจะบ่เขียวปานใดเนาะ บรรยากาศยามแล้งตอนนี้ก็กลางเดือนมีนาครับ เพิ่นก็สิมีต้นมะม่วง ขวามือนี่ก็เป็นสวนทุเรียนครับ ปลูกได้ประมาณน่าจะปีกว่าๆ แล้วครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสวนมะขามหวานครับ นี่ครับ อาณาจักรบริเวณสวนทุเรียนเพิ่น โอ้ แปนอย่างใหญ่ครับ ที่เห็นเขียวๆ นี่ก็เนื่องจากว่าเพิ่นใส่เครื่องสูบน้ำ ปั่นเข้ามาใส่หัวสปริงเกอร์ หัวสปริงเกอร์ก็พ่นในบริเวณรอบโคนต้นทุเรียนครับ ก็เกิดหญ้าเกิดหยังแหน่เนาะครับเนาะ เกิดผักบุ้ง เกิดวัชพืชต่างๆ แหน่ล่ะครับ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นถืกน้ำเนาะ นี่สวนกล้วยเพิ่นก็บักออกหมดแล้วครับ แต่เก่าป่ากล้วยน่ะจะหลายเด้อครับ เนื่องจากว่าเพิ่นปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียนครับ ให้ฮ่มให้เงาในช่วงแรกๆ เนาะครับเนาะ ครับ สวนกล้วยทางซ้ายมือนี่ก็ยังเหลืออยู่ครับ กล้วยน้ำว้าแหน่ กล้วยหอมทองนำ นี่ครับ หน้างานช่างโรจน์ฮอดแล้วครับผม บัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ มื้อนี้พิกัดกะอยู่หม่องเก่าครับ โคกหนองนาคุณป้าพิศ ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 บ้านโพนทอง ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครครับ เพิ่นกำลังจะสร้างบ้านพักเด้อครับเด้อ บ้านพักเพิ่นกะมีแล้วหลังหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นกะยกให้ลูกชายกับลูกสะใภ้เพิ่นอยู่นะครับเนาะ เพิ่นกะได้มาสร้างหม่องใหม่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ บรรยากาศกะมื้อนี้แดดฮ้อนเด้อครับเด้อ แดดฮ้อนอบอ้าวเลยครับมื้อนี้ โอ้ แดดแต่เช้าเลยครับ ตั้งแต่ 7 โมงตะเว็นขึ้นก็แดดยาวมาเลยครับพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนอ้าวอย่างหลวงหลาย ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่นอครับผม เอา ช่างโรจน์จะพามาชมบรรยากาศในการสร้างบ้านเพิ่นนะครับเนาะ พู้นน่ะ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ครับ บ้านหลังใหญ่หรือว่าเฮือนใหญ่ เฮือนใหญ่สิอยู่นี่นะครับเนาะ เฮือนใหญ่อยู่นี่ เสาทั้งหมดก็25 ต้นครับ เฉพาะเฮือนใหญ่นี่ ทางนั้นเป็นเฮือนน้อยครับ เฮือนน้อยหรือว่าหม่องนั่งเล่นหม่องชมวิวหม่องนั่งกินข้าวหม่องรับแขกครับ ฝ่ายทางพุ่น ฝ่ายทางนี้เป็นเฮือนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ ช่างโหน่งกำลังดึงไปครับ เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กสี่หุนครับ เป็นเหล็กปลอกคาน เนื่องจากก่อแล้วเรียบร้อยครับ แบบคานนี่ใส่อิฐบล็อกก่อเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ไม้แบบครับ เนื่องจากว่ามันยุ่งยากเนาะ เพื่อจะมาตัด เพื่อจะมาเลื่อย เพื่อจะมาประกอบไม้ค้ำไม้เป๊ก ช่างโรจน์ตัดปัญหาใส่อิฐบล็อกก่อแบบนี้เลยครับ ก่อแล้วแล้วก็เทปูนแล้วก็มันก็แข็งอยู่ในนี่เลยครับ บ่ได้ม้างบ่ได้รื้อไปไส สิได้ม้างได้รื้อได้ใส่แบบใหม่ตั้งแต่แบบชั้นบนครับ แบบคานชั้นบนนี่จะได้ใส่ไม้อยู่ โอ้ หลายเติบอยู่แล้วก็ได้ เนื่องจากว่า โอ้ หลายซอกหลายแซกนะครับ คานก็จะประสานกันหมดครับ เสาทุกต้นจะประสานกันไว้หมดเลย ยึดกันไว้หมดเลยครับ บ่มีห้องให้ว่างแต่ละห้องเลยครับ นี่จะประสานกันทั้งหมดเลยครับ ส่วนเฮือนน้อย เฮือนน้อยก็มัดเหล็กแล้วเรียบร้อยครับ รอปูนมาเทอย่างเดียวครับมื้อนี้ นี่ครับ นัดปูนหรือว่านัดรถซีแพ็คแล้ว ว่าเช้านี้เพิ่นสิมาทำการเทให้ครับ นี่ครับ โอ้ ใส่เหล็กแล้วเรียบร้อยก็สิประมาณนี้นะครับเด้อ นี่ครับ ความกว้างอยู่ที่ 20 เซนครับ ความสูง 40 เซน นี่คือขนาดของคานล่างนะครับเนาะ ครับ ใหญ่ๆ ได้มาตรฐานเลยครับ
ตอนนี้รถปูนซีเมนต์หรือว่ารถซีแพ็คโทรมาแล้วครับ โทรมาแล้วว่าทางหม่องสิเทนั่นไปทางใดน้อว่าซั่น เนื่องจากว่าเพิ่นบ่เคยมาครับ เพิ่นก็ทันได้เคยมาจักเทื่อ เพิ่นก็บ่จักทางเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ช่างโรจน์ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปลัดเพิ่นอยู่ปากทางครับ โอ้ ไกลเติบได๋ จากหน้างานไปปากทางก็ได้ ระยะทางก็ประมาณ 1 กิโลเมตรครับ เนื่องจากว่าสวนหรือว่าโคกหนองนาเพิ่นกว้างใหญ่เนาะครับเนาะ 50 กว่าไร่ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นก็ปลูกหมากทุเรียนแหน่ ปลูกหมากม่วงนำ ปลูกกล้วย แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ครับ เทิงเฮ็ดไร่นานำ แล้วก็ เลี้ยงปลาพร้อม โอ้ มีซุอย่างซุแนวครับ ระยะทางหม้องนี้นี่ คันหน้าฝนนี่จะลำบากแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นดินถมใหม่ครับ ดินถมใหม่เพิ่นก็ค่อนข้างสิเหนียวแหน่จักหน่อยครับ เพิ่นเอาดินเหนียวมาใส่ให้ อิเละเปะปะเลยล่ะ ถืกน้ำแล้วก็ได้ ยามแล้งนี่ไคแหน่ พอได้เที่ยวสะดวกสบายอยู่ นี่ครับ โอ้ ผมฟ้าวเด้อครับเด้อ ฟ้าวไปรับเพิ่นครับ ย้านเพิ่นนั่นเลยทางเข้ามานะ โอ้ ทางก็ยากจักหน่อยช่วงนี้ สองฟากฝั่งก็มีแต่ป่ายางครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังแหน่ แต่ว่าส่วนมากก็จะมีแต่สวนยางครับ แถวสกลนครบ้านช่างโลดจะเน้นหนักไปทางปลูกยางครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ โอ้ ราคาก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ อู้ ฮอดปากทางแล้วครับบาดนี้ นั่นมาพอดีรถปูนก็ได้
รถซีแพ็คมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ คันบักใหญ่เลยครับ
พอมาถึงแล้วก็บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องครับ ทำการเทเลยแล้วก็ได้ โอ้ นี่ครับ ช่างโหน่งกำลังปาดครับ ใช้คนงานบ่หลายครับ เนื่องจากว่าเป็นรถผสมปูนสำเร็จรูป หรือว่ารถซีแพ็คเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ใส่รางต่อออกมาเทแบบนี้เลยครับ นี่ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม สำหรับงานเทคานเช้านี้นะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ปูนไปทั้งหมด 4 คิวครับ 4 คิวนี่ยังเหลือครับ เหลือได้ไปเทพื้นโรงน้ำนั้น น่าจะประมาณ 4 ถึง 5 ตารางเมตรครับ ฉะนั้น เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เป็นเสียงเครื่องสูบน้ำครับ เสียงเครื่องสูบน้ำเพิ่นปั่นน้ำจากในสาใหญ่นี่เนาะ ปั่นไปพู้นล่ะครับ ใส่สวนทุเรียนเพิ่น ใส่สวนกล้วยแหน่ ใส่สวนหมากชมพู่นำ เพิ่นปลูกหลายอย่างครับ โคกหนองนาเพิ่น โอ้ ได้น้ำได้ปุ๋ยกะคักกันแล้วนะครับเนาะ จากนั้นเพิ่นก็สิได้เซาใช้แล้วครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังสร้างใหม่ ตัวนี้จะเป็นโรงปั๊มน้ำระบบโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ก็จะติดปั๊มเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้มาถอดปั๊มตัวนี้ครับ ถอดปั๊มตัวนี้ บ่ได้ใช้ครับ เก็บไว้ไถนาครับ รถคูโบต้านี่ก็เก็บไว้ใช้ไถนาอย่างเดียวครับบาดนี้ ส่วนทางนี้ก็ โอ้ เรียบร้อยไปด้วยดีครับ เห็นนะครับ เหลือเฮือนใหญ่ครับบาดนี้ เฮือนใหญ่ทันได้มัดเหล็กครับ มัดเหล็กแล้วพุ้นล่ะครับ จั่งสิได้เท คงสิเป็นบ่มื้ออื่นกับมื้อฮือครับ นี่ครับ โอ้ นี่ก็เป็นแบบในโตเลยครับ นี่ครับ แบบใส่อิฐ เฮ็ดแบบแบบนี้ครับ มาตรฐานเลย ความแข็งแรง ความทนทาน โอ้ อันนี้ก็สิเป็นการบ่มซีเมนต์ไปในโตครับ เพราะว่าอยู่ในนี้มันก็จะอมความชื้นเนาะ ช่วงแรกๆก็สิรดน้ำนิดหน่อยครับผม รดน้ำพรมน้ำนิดหน่อย จากนั้นมันก็จะมีความชื้นอยู่ในดินเนาะ เพราะว่ามันฝังอยู่ในดิน มีความชื้นอยู่แล้ว ก็จะเป็นการบ่มไปในตัวครับผม คอนกรีตก็จะแข็งครับผม